สวัสดีครับผมมาร์คนี่คือช่อง ThaiTopFitness วันนี้ผมจะพูดถึงคำว่าอาหาร clean หรือว่า clean food ว่าทำไมผมเกลียดคำนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มต้นนะครับ แน่นอนใครที่อยากจะออกกำลังกายนะครับ เรามี Fitway Gym นะครับที่ Show ดี ซี แล้วก็มีที่ลาดพร้าวอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการอาหารเสริมนะครับ ก็มี ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิตเวย์ ดอท คอม ครับ เป็นเว็บไซต์ที่ขายอาหารเสริมที่ดีที่สุดและถูกที่สุดในประเทศไทยครับ Clean food มันคืออะไร เมื่อปีที่แล้วที่อเมริกาเขามีงานศึกษาที่เขาไปถามพวกวัยรุ่นแล้วก็คนอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นะครับ ว่าเคยได้ยินคำว่า clean food ไหม Have you ever heard the term clean food แล้วก็ถามต่อด้วยว่า แล้วในมุมมองของคุณมันคืออะไร In your view, in your opinion, what is clean food? ที่แปลกนะครับก็คือคนส่วนใหญ่เคยได้ยินคำว่า clean food แต่พอถามต่อนะครับว่ามันคืออะไรคำตอบกลับมาไม่เหมือนกันเลยครับ ถ้าไปถามคนที่กินคีโตว่า clean food คืออะไร เขาจะตอบไม่เหมือนคนที่กินเจนะครับ แต่หลายหลายคนอาจจะไม่เห็นด้วยกับทั้งคู่ เขาก็จะมองว่าอ้าวมันเป็นการที่จะหลีกเลี่ยง จี เอ็ม โอ หรือน้ำตาลต้องกินแต่ออร์แกนิกต้องกินแต่อาหารธรรมชาติ นี่ก็คือปัญหาแรกของคำว่า clean food มันไม่ชัดเจนครับว่ามันคืออะไรกันแน่ ปัญหาที่สองก็คือถ้าเรามี clean food ก็แสดงว่าเรามี dirty food ซึ่งตรงนี้มันเป็นการจำแนกอาหารเป็นสองกลุ่ม clean dirty ดีไม่ดีขาวดำบุญบาป ซึ่งผิดตามหลักของโภชนาการนะครับ ไม่ใช่แค่นี้นะครับ มันจะทำให้คนหลุดจากไดเอทนานมากและโยโย่อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายความตรงนี้นะครับ เพราะว่าหลายหลายคนจะมองข้ามจุดนี้ ผมเห็นบ่อยมากครับ คนพยายามกินแต่อาหารคลีน ซึ่งจริง ๆ แล้วนี่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าไม่มีทางที่เราจะกินแบบ perfect ทุก ๆ วันไปตลอดชีวิต เพราะว่าเราต้องไปร่วมงานกับคนอื่นต้องไปงานเลี้ยงงานวันเกิดนะครับ และแน่นอนเราต้องหลุดนะครับ พอหลุดไปแล้วครับจะมีคนอยู่ สอง ประเภท ประเภทที่ด่าตัวเองหนักมาก พยายามที่จะชดเชยแบบเอาออกครับ เขาจะไปวิ่งวิ่งวิ่งอดอดอดไม่กินไม่กิน เจออาการ overtraining นอนไม่เพียงพอสารอาหารไม่เพียงพอได้รับบาดเจ็บหรือว่าป่วยนะครับ ซึ่งทำให้เขาไม่พัฒนาเขาถอยหลังต่างหาก ประเภทที่ สอง ก็คือว่าเขาก็จะมองว่าไอ้ช่างแม่งได้แบบนี้ยากเหลือเกิน ไม่คุ้มไม่ทำดีกว่า แล้วหลุดยาวมากอ้วนขึ้นเยอะเลยครับ คือเราต้องเข้าใจว่าอาหารมันไม่ได้ดีหรือไม่ดีนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ปริมาณต้องเดินทางสายกลางครับ ผมเองก็กินอาหารแปรรูปบ้างนะครับ ก็คือพวก processed food บ้างอาจจะกินช็อกโกแลตบ้าง คือมันแค่ไม่ได้เป็นส่วนใหญ่ของอาหารที่ผมกินเข้าไป มันไม่ได้ทำมันไม่ได้ก่อมะเร็ง มันไม่ได้ทำให้คอเลสเตอรอลแย่ ไม่ได้ทำให้มีปัญหาทาง insulin sensitivity หรือว่าทำให้ผมอ้วน ผมก็มี six pack มา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับผมก็กิน processed food บ้าง อย่างเช่นทุกวันพฤหัสผมก็จะกินพิซซ่าครับ สั่งกินพิซซ่า ผมไม่ได้กินแล้วรู้สึกผิดมากแล้วก็พยายามเอาออก ผมไม่ได้กินแล้วรู้สึกว่าเอ้ยช่างแม่งได้มันยากเหลือเกินครับ ผมกินเข้าไปแล้วก็เข้าใจว่าส่วนใหญ่ในหนึ่งสัปดาห์ ผมก็กินอาหารที่มีประโยชน์ครับ กินอาหารที่เป็นพวก processed food ได้บ้าง อาหารที่อาจจะไม่ได้ถือว่าดีมากได้บ้างนะครับ ไม่มีปัญหา ทีนี้ครับผมมีคำแนะนำสามข้อสำหรับใครที่อยากจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินให้ดีขึ้น แล้ว สาม ข้อนี้นะครับทำไม่ยากมันยั่งยืน แล้วก็เริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ครับ ข้อที่หนึ่งนะครับน่าจะเคยได้ยินแต่ผมก็จะเสริมอะไรเข้าไปนะครับ ก็เป็นเรื่องของการที่จะซื้อของขณะที่เราอิ่มจะดีกว่านะครับ ก็คือผมเองถ้าผมไปซูเปอร์มาร์เก็ตตอนที่หิวนะครับ ผมก็จะกลับมาชีสเต็มไปหมดเบอร์เกอร์อะไรที่แบบไม่ดีต่อสุขภาพแบบในปริมาณเยอะผักก็น้อยครับ กลับมาไม่ควรทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะกินข้าวจนอิ่ม มีรายการอาหารที่เราจะซื้อแล้วก็ไปซื้อตามนั้น แต่ที่ผมจะเสริมเข้าไปนะครับก็เป็นเรื่องของการที่จะซื้อขนมบ้างหรือว่า snack บ้าง เพราะอะไร เพราะณตอนนี้นะครับผมก็ไปซื้อของอิ่มอารมณ์ดี คิดในแง่บวก รายการอาหารที่มีประโยชน์ทั้งนั้นแหละ แต่ สอง วันข้างหน้าอาจจะกลับมาจากออฟฟิศเครียด อยากจะหาอะไรกินอร่อยๆ เปิดตู้เย็นมีแต่ผักสลัดไม่เอาปุ๊บ หยิบมือถือสั่งอาหารที่อร่อยๆทางแอปพลิเคชันก็คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มันง่ายเหลือเกินที่จะหลุดจาก diet ของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเรามีของที่อร่อยในระดับหนึ่งในในตู้เย็นของเราบ้างนะครับสำหรับวันที่เราเครียด เราจะได้กินแบบนั้นแทนไม่ใช่ว่าเราสั่งจากข้างนอกว่าสั่งจากข้างนอกเนี่ยแคลอรี่สูงอย่างมหาศาล แต่ทีนี้ครับถ้าเราเจอว่าเรามีอาการแบบนี้บ่อยจนเกินไปก็เป็นไปได้ว่า diet ของเราเข้มงวดเกินไปนะครับ อาจจะต้องปรับเปลี่ยนบ้าง สอง ในเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์นะครับฟังหูไว้หูดีกว่า เพราะหลายๆคนแค่เป็นไม้แขวนเสื้อที่สวยงามหมายความว่าเขาถ่ายรูปเก่งมาก ลงใน Instagram ตกแต่งรูปใช้ Photoshop ปรับเปลี่ยนนี่นะนู่นทำให้รูปสวยมากคุณดูแบบเป๊ะมาก แต่ก็เป็นไปได้ว่าความรู้ของเขาทางโภชนาการห่วยมาก เพราะฉะนั้นในเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์ครับ ฟังหูไว้หูดีกว่า ข้อที่ สาม นะครับ focus on addition not subtraction หมายความว่าเมื่อผมมีจานเปล่า ผมก็จะนึกถึงสิ่งที่อยากจะใส่ไว้บนจานนะครับ อาจจะเป็นปลาข้าวกล้องคีนัวผักต่างๆ ผมไม่ได้นึกถึงสิ่งที่กำลังหลีกเลี่ยงหรือว่าตัดออก เพราะถ้าผมนึกถึงสิ่งสิ่งนั้น ก็จะเกิดความอยาก แล้วนานๆครับไม่รอดแน่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะนึกถึงสิ่งที่เราจะกินไม่ได้นึกถึงสิ่งที่หลีกเลี่ยงอยู่ สรุปแล้วครับ ไม่ได้มี clean food กับ dirty food มันไม่ได้ขาวดำขนาดนั้น มันก็ต้องเดินทางสายกลางทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ปริมาณ เราต้องเลือกวิธีการกินที่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราได้ เข้ากับชีวิตประจำวันของเราได้ ถ้าเกิดว่าเนี่ยคุณหลุดไปครับ หรือว่ากินอาหารแบบเละเทะไปหมดนะครับ อย่าได้คิดมากวันต่อมา ให้กลับมากินอาหารที่มีประโยชน์ครับ โอเค ผมมีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดเปิด notifications ใครมีคำถาม หรือว่าอยากจะให้ผมทำวิดีโอเรื่องอะไรก็ฝากเป็นคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วก็เจอกันสัปดาห์หน้าเวลาเดิม สองทุ่ม สวัสดีครับ